โพชฌังโค สติสัง
ขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาธุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาภหุลิกตาสังวาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมัยเยนาโถโมคคัลลานันจกาสปังกิลาเนทุกิเตติสวาโพชังเคสัตเตสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาภิเคลันเยนะภิปิริโตจุนทาเทเรนะตันเยวปนาเปตวานาสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิธานาโสเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทา